สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนนี้กันนะครับเรียกว่า widget นะครับหรือว่าในส่วนของตัว sidebar นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ post อ่า recent comment อะไรพวกนี้นะครับเราจะแก้ไขยังไงเนาะแล้วก็มีวิธีการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับอันไหนเอาอันไหนไม่เอาอะไรเงี้ยจะทำยังไงนะครับก็มาดูกันที่วิดีโอนี้นะผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับใครที่ดูมาถึงวิดีโอนี้แล้วนะน่าจะทำเป็นแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะแก้ตรงนู้นอยากจะแก้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเราจะมาแก้ไขกันนะครับก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ทั้งสองที่เลยนะมามาดูตรงนี้นะครับไปที่ dashboard ของเรานะครับแล้วก็ไปที่เลือกที่รูปลักษณ์นะครับแล้วก็เลือกที่ widget นะครับแบบนี้เนาะเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัว widget มาให้นะครับเนี่ยในส่วนของตัว sidebar นะครับเพิ่มข้อความของปุ่มอะไร recent post อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มในส่วนของเอ่อข้อมูลเข้าไปได้นะครับอ่ะกดบวกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะมาพยายามให้เขาขึ้นตรงนี้นะครับเพิ่มบล็อกนะครับแล้วก็ใส่รูปภาพไปแบบนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถอัปโหลดรูปภาพเข้าไปได้นะครับสำหรับภาพที่จะเอามาใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูที่คลังสื่อนะผมน่าจะอัปโหลดขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะอ้อมาแล้วนะครับนี่ตรงนี้ขนาดก็คือสามร้อยคูณสองร้อยห้าสิบพิกเซลนะครับแล้วก็กดเลือกไปเลยนะครับแบบนี้เรียบร้อยแล้วกดอัปเดตไปนะครับอ่าเขาบอกว่าอุ๊ยมีข้อผิดพลาดคุณน่าจะออฟไลน์อยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีมันก็เป็นบางทีมันก็ไม่เป็นนะครับถ้าสมมุติว่าเจอแบบนี้ไม่มีปัญหาครับให้เรามาทำการติดตั้ง Plugins นะครับอีกอันหนึ่งที่จะช่วยเสริมไปนะครับ Plugins นะเพิ่ม Plugins ใหม่นะครับไม่ต้องแก้หรอกจ้ะเพราะว่ามันเซฟไม่ได้ <laughs> ก็ติดตั้ง Plugins ใหม่นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราติดตั้งในส่วนของตัว Classic Editor ไปแล้วนะครับตรงนี้เราก็แบบว่าเลือกตรงนี้นะครับ Classic Widget โอ้โหจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเก่าหมดเลยแล้วเนี่ยนะครับเลือก Classic Widget ก็ติดตั้งตอนนี้ไปนะครับแล้วก็คอยเขาแป๊บหนึ่งนะครับสังเกตว่าคนใช้งานก็ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งล้านนะห้าล้านอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กดใช้งานไปนะครับพอเวลาที่เราติดตั้ง Classic Widget ไปแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะตรงนี้นะครับเขาจะไม่มีในส่วนของตัวตั้งค่ามาให้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว widget นะครับจะกลับไปเป็นแบบรูปแบบปกตินะครับที่ผมคุ้นเคยนะครับก็ไปที่รูปลักษณ์นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ widget นะครับแบบนี้อ่าก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้มาให้แล้วนะครับโอ้เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเป็นอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Search นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอช ที เอ็ม แอล อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ภาพเข้าไปดูนะครับภาพอยู่ในละนี่นี่รูปภาพนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับใส่ไปที่ sidebar นะครับแบบนี้แล้วก็กดเพิ่ม widget นะครับได้เหมือนกันเนาะอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้งานกันบ่อยๆเลยในกรณีที่ใครแบบจอกว้างมากนะครับก็สามารถคลิกแล้วก็ลากขึ้นไปใส่ได้เลยนะครับ ใส่ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปเนาะ ภาพของผมก็คืออันนี้นะครับ สามร้อยคูณสองร้อยห้าสิบ เนาะ ใครไม่ทันกดหยุดได้นะครับ แล้วก็ค่อยลองทำดูเนาะ แล้วก็เพิ่มไปอย่างที่ widget นะครับ แบบนี้ กดบันทึกไปเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นแบนเนอร์นะครับ ซึ่งปกติลูกค้าจะเอาแบนเนอร์ขนาดภาพตามที่เรากำหนดมาให้นะ เราก็บอกไว้ว่าพี่ครับทำภาพขนาด สามร้อยคูณสองร้อยห้าสิบ ถ้าพี่ทำไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ ให้ลิงก์ไปที่ไหนดีครับ สมมุติว่าผมให้ลิงก์ไปที่เว็บ โอ เค ดี ดอท คอม เอช ที ที เอช ที ที พี เอส colon slash slash โอ เค ดี อี สามตัวนะครับ dot com แบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเรากลับไปดูที่หน้าแรกของเรานะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ จะสังเกตว่ามีแบนเนอร์โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ทั้งนี้เนี่ยเขาก็จะคลิกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ เวลาที่ผมเอาเมาส์ไปวางนะครับ นี่เห็นไหมครับ คลิกได้แล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็ไปเปิดเว็บ โอ เค ดี นะครับ เป็นเว็บคอร์สสอนทำเว็บออนไลน์นะครับ นี่สามารถเข้ามาดูคอร์สเรียนตรงนี้ได้นะครับ โอ้โห โฆษณาแฝงชัดๆเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ปิดไปนะครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลอื่นๆนะ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่แบบนี้เลยเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว widget นะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว sidebar อ้อ อีกอันนึง ทั้งนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอันไหนไม่ต้องการนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็มาที่หน้าหลักของเราเนาะ แล้วก็ไปเลือกที่ปรับแต่งนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไปเลือกที่ widget นะครับ ตรงนี้นะ เขาก็จะมีในส่วนของตัว sidebar แล้วก็ footer มาให้นะครับ เราก็เลือกไปส่วนของตัว sidebar นะครับ แล้วก็เลือกไปที่บล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น search นะครับ เนี่ยก็ต้องอ่านเอานะครับ แบบนี้เป็น search เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น recent post นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็อาจจะต้องอ่านแบบนี้ แต่ว่าถ้าไม่ถนัดนะครับ ก็สามารถนะครับ เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบเดิมก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น comment นะครับ recent comment นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็กดลบออกได้นะครับ หรือว่าจะใช้การปรับแต่งจากตัวหน้าเดิมก็ได้นะครับ ก็แต่ว่าต้องอ่านเอานิดนึงนะครับ เนี่ย last comment นะครับ เนี่ย recent comment นะครับ ตรงนี้นะ แต่จริงๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนนะ ก็สามารถมาดูพวกตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย พวกบล็อกนะครับ อะไรพวกนี้ หมวดหมู่ หมวดหมู่แนะนำไฟล์เสียงเรื่องล่าสุดนะครับ หน้าอะไรพวกนี้ลองเอาไปใส่ดูนะครับ ลองเอาเรื่องล่าสุดไปใส่ดูสิ รูปภาพเรื่องล่าสุดนะครับ แสดงวันที่ของเรื่อง อ่ะแบบนี้นะครับก็กดบันทึกไป นะครับอ่ะโอเคแล้วลองไปดูหน้าแรกของเรากันนะครับ สงสัยตัว ธรรมดาอาจจะแก้ไขลำบากนะครับเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องล่าสุดแบบนี้นะครับผมว่ามันก็สวยกว่าแบบเดิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาภาพมาให้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับอันไหนที่เราใช้เราก็มาแปะนะครับอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ